ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ Mommy Tee News ก็คงจะพูดแต่เรื่องคนละครึ่งแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะก็จะมีประเด็นต่างๆมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะเผื่อเจอปัญหาแบบนี้ก็จะได้แก้ถูกต้องนะคะคลิปนี้ค่ะมาบอกเลยว่าสำหรับคนละครึ่งเฟสสามนี้นะคะเขาต้องใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังค์ดังนั้นนะคะหลายๆคนถามมาค่ะว่าโทรศัพท์เนี่ยจะต้องเป็นสมาร์ทโฟนเป็น Android รุ่นไหนยังไงที่สามารถใช้แอปเป๋าตังค์ได้เดี๋ยววันนี้เรามาฟังคำตอบด้วยกันนะคะ การใช้จ่ายสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามผ่านแอปเป๋าตังค์นะคะยังคงเป็นคำถามที่ใครหลายๆคนยังติดใจอยู่ว่าสรุปแล้วต้องเป็นสมาร์ทโฟนที่มีระบบปฏิบัติการ Android หรือ iOS รุ่นไหนกันแน่ถึงจะใช้ได้คล่องเพราะบางคนใช้แอปเป๋าตังค์แล้วอืดยิ่งกว่าเต่าหรือบางคนกดเข้าไปที่แอปเป๋าตังค์แล้วไม่ตอบสนองเลย ล่าสุดนะคะเพจ Facebook ธนาคารกรุงไทยได้สรุปสามประเด็นใหญ่ๆสำหรับผู้ที่ต้องการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังโดยสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองดังนี้นะคะ ค่ะซึ่งก็มีคนถามนะคะกรุงไทยเข้าไปดังนี้นะคะโทรศัพท์ Android เวอร์ชัน สี่จุดสี่ ไม่สามารถใช้แอปเป๋าตังเวอร์ชันใหม่ได้แล้วใช่ไหมคะมันช้ามากและจะขึ้นว่าเป๋าตังไม่ตอบสนองให้กดรอหรือว่าตกลงนะคะ ทางกรุงไทยเขาได้ตอบแบบนี้ค่ะ หากพบปัญหาดังกล่าวขอให้ลูกค้าทำการตรวจสอบข้อมูลของโทรศัพท์มือถือที่ใช้งานดังนี้นะคะหนึ่งค่ะสมาร์ทโฟนต้องมีพื้นที่ว่างอย่างน้อยสามร้อยเมกะไบต์ทั้ง iOS และ Android ความหมายคือโทรศัพท์ใครที่พื้นที่ไม่เยอะคุณต้องเคลียร์พื้นที่อย่างเช่นถ้ามีรูปมีวิดีโอเยอะๆก็ต้องโยกย้ายไปไว้ที่อื่นเพื่อให้การใช้แอปเป๋าตังใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะไม่ได้ใช่ว่าโทรศัพท์เราเนี่ยมันใช้ไม่ได้แต่มันเป็นเพราะว่าพื้นที่ไม่ว่างพอนั่นเอง สองค่ะสิ่งที่ต้องเช็คคือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็ต้องพร้อมนะคะในการใช้งานอินเทอร์เน็ต Wi-Fi หรือ Hotspot ก็คือมันต้องมีอินเทอร์เน็ตแหละจะเป็นอินเทอร์เน็ตด้วยวิธีใดก็ตามแต่เวลาเราไปร้านค้าเราไปซื้อก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะสามค่ะระบบปฏิบัติการนะคะรองรับ iOS เวอร์ชันสิบ ขึ้นไป Android เวอร์ชันหก ขึ้นไปเมื่อตรวจสอบข้างต้นแล้วทำการเคลียร์ cache และลองทำรายการใหม่อีกครั้งนะคะก็คือถ้าตรวจสอบแล้วโอเคเครื่องเราผ่านเขาก็ให้ทำการเคลียร์ cache หรือว่าเคลียร์ช่องว่างเคลียร์พื้นที่ว่างต่างๆให้พอแล้วลองใช้ดูนะคะซึ่งถ้าทำแบบนี้แล้วนะคะก็น่าจะใช้ได้นะคะขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม ด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ